ฮัลโหล <laughs> จะบอกว่าอย่างที่เห็นนะคะ ก็จะรู้สึกว่าวันนี้ทำไมเราถึง แต่งตัวเป็นทาสรัก Care Bear ดูเสื้อก็รู้ว่าเป็นทาสรัก Care Bear เพราะวันนี้จะไปไหนนะ
ไป Care Bear Cafe นะคะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์
ใช่แล้ว ซึ่งตอนนี้เราอยู่ชั้นหกเซ็นทรัลเวิลด์เขาบอกว่าอยู่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นหกถูกปะ
ใช่
แต่คือเราเดินหาไม่เจอ
คือเป็นเรื่องปกติมากที่จะไม่มีใครเดินแบบ
<laughs> อยู่ไหนวะ
ถูกต้องในเซ็นทรัลเวิลด์เพราะว่าเป็นแบบที่ทุกคนหลงอยู่แล้วนะคะ
ใช่คือปกติอะพี่หมาเดินเซ็นทรัลเวิลด์คือหลงทุกครั้งย้ำว่าทุกครั้งรู้อย่างเดียวคือสตาร์บัคตรงที่ติดกับสกายวอล์กอะกับกับพระโพอะ พระพิฆเนศกับพระตีเนี่ย คือรู้จักแค่นี้ที่แบบเดินถูกที่เหลือคืองงมาก พอชั้นหกเรามาชั้นหกปุ๊บ
อยู่ไหน
อยู่ตรงไหน
ถ้าเกิดว่าไปไม่ได้ก็จะแวะกิน เค เอฟ ซี
เอออยู่ เค เอฟ ซี แล้ว แต่เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรานะ
อ๋อโอเคแล้วเข้าได้ไหม
เข้าได้นะคะ ไปไปตามหากันเถอะพี่เฮงลองดูฝั่งนู้นยังยังใช่
ยังเลยที่มาจากฝั่งตรงฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นไม่มีใช่
ไม่มีแต่บอกคือร้านมันใหญ่อยู่นะเข้าที่ดูในรีวิวอะไรอย่างเงี้ย
เดินตามหาจนง่วงนอนแล้วอะยังหาไม่เจอ
ไม่ไม่อันนี้อาจจะง่วงอยู่แล้ว
เอาเหรอ
finally แล้วก็มาถึง Care Bear
ไปดูดีกว่า นี่คือจริงๆวันนี้ไม่ได้กินข้าวเลยนะ เพราะอะไรรู้ปะ
เพราะว่าจะมากิน Care Bear
เดี๋ยวกินไม่อร่อย แบบหมายถึงพอมันอืดปุ๊บอะแล้วพอกินต่อกินไม่ได้ไง เลยต้องมากินที่นี่เป็นมื้อแรกของวันนะคะ มีความแบบ
ทุ่มทุนสุด
เออหิวข้าวสุดอะ นี่เขามีคุกกี้ด้วยอะ
อะไรหรอ
เขามีอะไรบ้างอะ
มีคุกกี้แล้วก็มีไอติมปะ
ไม่รู้อะเดี๋ยวไปดู เลียนแบบน้อง ตังอ่ะ ขอตังซื้อแค่แมนหน่อย
อืมขอผิดคนแล้ว
ขอตังซื้อแค่แมนหน่อย อันพี่เฮงเอาตังมาปล้น
ได้เลยเอางี้นะเดี๋ยว เราเลือกตัวหนึ่งแล้วเราก็วิ่งให้เร็วที่สุด <laughs> วิ่งให้เร็วที่สุด
วิ่งเลยจ้า อันนี้ยังไม่มี อันนี้กับอันนี้ รอนายชนก่อน เฮ้ยเราต้องไปกับคนละขวดไหม
คือทั้งชั้นน่ะ เป็น Care Bear หมดเลย
อันนี้คือเขาให้เราหยิบได้เลยป่ะเราไปจ่ายตังค์เนี่ย
น่าจะต้องซื้อนะ
หมายถึงว่าหยิบเราไปจ่ายตังค์เหรอ
น่าจะ น่าจะ
เป็นหยิบเลยได้ปะ
ได้
ค่ะเอาพี่เอาอะไรนะ มิ้นท์ช็อกโกแลตใช่ เอามิ้นท์ช็อกโกแลตหนึ่งค่ะ แล้วก็เอา เป็นหวานปกตินะ
เอาหวานแบบไม่หวานเลยได้ปะ
แล้วก็ strawberry milk ค่ะ ความเป็นทาสรัก Care Bear นั้น ทำให้เราจับจ่ายใช้สอย เสียค่าเสียหายไปทั้งหมด เก้าร้อยหกสิบสาม บาท ศูนย์สตางค์นะคะ
เดี๋ยวดึง
ทาสรักจริงๆ หยิบน้ำก่อนเขาบอกว่าหยิบได้เลย
อันนี้ก็ฟรีเหรอ
ไม่ขวดละยี่สิบบาทเราจ่ายไปแล้วไง เราก็หยิบได้เลย
อันนั่งตรงไหนเลือกที่นั่งได้เลย
เราก็ต้องนั่งข้างน้อง Care Bear สิ อะไรเนี่ย ไม่เข้าธีมเราอะหนีไป
เอาอเมซอนไปด้วยค่ะไม่เอาตีเหมือนกันค่ะ
เอาเหรอ ต้องกินไอติมก่อนไหมอะ
กินไอติมก่อน
โยเกิร์ตอ่ะ มันคือโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ อันเนี้ยโคนเราเลือกได้นะคะ ว่าเราจะชุบหรือจะไม่ชุบ มันชุบเพิ่มสามสิบบาท เราชุบมาอยากกินเพราะเราเป็นไร
ถ้ารัก Care Bear
อ๋อ อืม อร่อยอ่ะ
กินคุกกี้คุกกี้คุกกี้
มันคือ โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ ก็
ชุบมัสเมลโล่กับ rainbow
อืม อร่อยอ่ะ ขอกินสิ่งนี้ มันแปะแน่นเหมือนกันนะ
อ้าวพิมพ์ระวังโดนอย่างนั้น พิมพ์พิมพ์เป็นไททันพิมพ์กินน้อง Care Bear เข้าไปแล้ว ทำไมมันไม่ดูน่ากลัวเลยเมื่อกี้
เอาเหรอ มันแบบ มันเข้ากับไอตัวโยเกิร์ตอะคือกินอย่างเดียวอาจจะเฉยๆ แต่ถ้ากินกับโยเกิร์ตคือแบบ สุดปัง มันเข้ากันนะแต่มันไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นแต่อร่อย งงปะ งง
ความอร่อยอาจจะแบบอ่ะเจ็ดเต็มสิบแต่พอไป Care Bear ปุ๊บ
ร้อยเต็มสิบ อือหือ อืม อันนี้เป็นนมฮอกไกโดอ่ะ
ของเพื่อนมักจะอร่อยกว่าเราเสมอ
อืม ของเพื่อนใช่ไหม
อุ้ยแรงมากเหลือให้หน่อย <laughs> กินหมดเลยไททันพิมพ์ ไททันพิมพ์กินหมดแล้ว
ไม่พยายามกินอะไรที่ละลาย ดูดิ
แต่ อะไรอร่อยกว่ากัน
อืม
อร่อยจริงแหละ อันนี้แบบ
ไม่คือละลายอ่ะ อร่อย เดี๋ยวไปชิมน้ำบ้างอุ้ยทำไมอ่ะมันเดียวพี่ยังกินเดี๋ยวนี้เลยรู้ว่ารู้ว่าทุกคนอยากรู้ว่ามันอร่อยขนาดไหนนะ <laughs> ไหนหมับเข้าไปนะครับ
คือตอนแรกอะเราก็คิดว่าเออมันเป็นคาเฟ่ Care Bear ปะมันก็จะแบบน่ารักน่ารักใช่ปะคือตอนนี้กูเหมือนผู้ประสบภัยคนหนึ่ง ทางธรรมชาติ ทำอะไร
ไหนกินนี่อ่ะ เมียมันกำลังจะย้อยแล้วต้องกินได้หมดเดี๋ยวนี้
อืมแล้วแบบ อายเขาไหมมึงรู้ดิเลยเลย
โอเคมารีวิวกันดีกว่าค่ะแล้วก็ อันนี้พิมสั่งมาเป็นสตรอเบอรี่มิลค์นะคะเป็นอย่างนี้ มีคุกกี้ Care Bear นะคะมีมัชเมลโล่รูปหัวใจนะ
โอเค
อือหือ แล้วก็แอบชิมแล้วแหละ อร่อยอ่ะ อร่อย พี่มาสั่งหวานยี่สิบห้ากำลังดีสำหรับพิมแต่ว่าถ้าคนชอบหวานก็อาจจะต้องสั่งหวานตัวนี้นะคะแบบว่า น้องกำลังกำลังดีอ่ะ อืม พริกครีมดีมาก นี่มันหอมแบบ หอมแบบมันไม่หวานเกินไปอ่ะ วิปครีมแบบรสชาติดี อืมมันเลยทำให้ พอผสม กับตัวสตรอเบอรี่มิลค์แล้วมันแบบ อร่อยมากเลย มันจะกินได้หรอ
ไม่ไม่ไม่ จางจางจางเป็นแค่โอ้ยเป็น Care Bear อันนี้เป็น mint choc
เอออันนี้เป็น mint choc นะคะตอนนี้มิ้นท์ได้ละลายไปแล้วเหลือแต่ช็อก mint choc ก็คือมี Care Bear กับมีหัวใจเหมือนกันนะ เป็นช็อกโกแลต ขอชิมหนึ่งที
ไม่สามารถปกปิดความรู้สึกบนใบหน้าได้
ไม่คือมันเหมือนแบบมันมิ้นมิ้นไงมันเป็นกลิ่นยาสีฟันอะ
ทีมบูลลี่ ทีมบูลลี่ mint choc พิมต้องโดนทัวร์ลงแน่ หนึ่งร้อยห้าสิบเมน
ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ไม่ไม่หมายถึงว่ามันมีความแบบ มิ้นมิ้นอะเหมือนเวลามันอยู่ในยาสีฟันไง
แก้ตัวแก้ตัวแก้ตัวมึง
จริงจริงจริง
คนที่บูลลี่ช็อกมิ้นเป็นคนไม่ดีอยู่แล้ว
แต่ว่าพี่แม่ คือถ้าสมมติเป็นคนชอบมิ้นท์น่ะน่าจะชอบแก้วนี้มากเพราะว่าความมิ้นท์มันชัดมากแล้วมันมีความช็อกโกแลตที่ชัดมากขึ้นนะ บอกไม่ถูกแต่ว่าพี่หมอเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยทานอะไรแบบแนวมิ้นท์มิ้นท์เนี่ยเพราะว่ามันเย็นวาบอะนึกออกปะ
เห็น
เออคือเป็นคนไม่ชอบกินอะไรที่มันเย็นวาบอะ ก็เลยแบบ ไม่ไม่ได้แบบว่า เออรู้สึกว่าชอบแต่ว่าคนที่ชอบมิ้นท์น่ะน่าจะชอบ อือหือ เอาไปเลยคนชอบคนชอบมิ้นท์ ไหม อยากกินมัชเมลโล่แหละเรื่องเนี้ย มัชเมลโล่อร่อยมากเลย เฮ้ย โคนเขาดีอ่ะ โคนอร่อย มันมีความแบบ เหมือนอะไรสักอย่างนึกไม่ออก
เหมือนวัฟเฟิลปะ
อืมเหมือนวาฟเฟิลเหมือนแบบ เพราะว่า เพราะว่า ตัว ไอติมอ่ะ มันละลายเข้าไปในตัวของแบบ โคนนิดนึงอะนึกออกปะ
ก็คือเราทิ้งไว้จนยมถ่ายรูปอย่างหนักหน่วง
อืมมันเลยอร่อยมาก ใครชอบแบบยมๆเชิญนะคะทำแบบเราได้ สิ่งนี้นะคะ
เอ เอส อาร์
คือวันเนี้ยเขาบอกว่ามันมีเหลืออยู่แค่สามรสชาติเราก็เลยเอาทั้งสามรสชาติเลยมี โอริโอ มีอะไรบ้างนะ เตาอะไรนะเตาซี
มีเสาเสาสี่
อ๋อมีคุกกี้ช็อกโกแลตชิพ คุกกี้ sea salt caramel ช็อกโกแลตแล้วก็คุกกี้โอรีโอแมคคาเดเมีย ทาดา อันนี้คืออะไรอะเซาซี
ซีซอ <laughs> ยังเซาซีอยู่ เหมือนที่พี่เอ็มคิดว่าฮั่วเซ่งฮงเป็นร้านทองพิมก็หันมาถามว่าฮั่วเซ่งเฮงป่ะพี่
อ่าสรุปมันชื่ออะไรนะ
Sea salt caramel
อ๋อ sea salt caramel
โอเค
Sea salt caramel taste แล้วนะคะ มันอยู่ตรงกลางป่ะวะ
ใช่
มันคือคุกกี้นิ่ม
มินแบบ chewy chewy cookie ใช่ปะ
อืม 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 คือตอนนี้กินโดนแต่คุกกี้ยังเฉยๆนะ แต่พอเจอตัวคาราเมลก็แบบ มันมีความหวานละมุนเค็มๆแล้วมันนิ่ม
เออหวานตัดเค็มแล้วมันพอดีใช่ป่ะ
อืม แล้วมันก็แบบดรึบเข้าไปในคอเลยอ่ะ เจ๋งปะ ฝากรอยฟันไว้หนึ่งชิ้นด้วนต่อมา อันนี้นะคะเป็น Oreo Oreo เดี๋ยวลองดูนะคะกัดคำแรกแบบ ขนมปังคล้ายๆอัมมาเกยผักแข็งมาหน่อยนึง นี่คือน้ำตาลนี่มันคือโอริโอป่ะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย ขอร้องเธอเหมือนพูดต้องหาเธอคือปิดหน้าหน่อย
คือมันเหมือนตัวนี้มันเป็นโอริโอผสมป่ะหรือคิดไปเอง
น่าจะเป็นช็อกโกแลตชิพป่ะ
แม่หนูอ่ะ
แต่ดูน่ากินมากเลยนะ
ชอบอันเมื่อกี้มากกว่า ไม่รู้อ่ะ
เก๊กหล่อทำไมอ่ะเก๊กหล่อทำไมอ่ะเก๊กหล่อทำไมอ่ะเก๊กหล่อ
กำลังแบบ กำลังอย่างนี้
เก๊กหล่อทำไม
เราคิด นึกไม่ออกว่าต้องลูกขวาอ่ะอีกอันหนึ่งสุดท้าย สุดท้ายนี้คือ อันเนี้ย choc chip จริงของจริง มีช็อกโกแลตแปะอยู่หนึ่ง
พิมพ์ช็อกดิ คนช็อก ช็อกชิป ช็อกชิปเลยอ่ะมึง
เออ
ช็อกชิปเลย
choc chip
ทำไมเธออยู่กับคนอื่นแล้วเธอเป็นคนอ่อนหวานแต่พออยู่กับพี่เองปุ๊บเธอกลายเป็นคนแมนไปเลยอ่ะ
เพราะว่าพี่เองอาจจะหวานกว่าไง
โอ้โห เมื่อกี้เป็นผู้ประสบภัยอยู่เมื่อกี้ ไอติมเลอะเทอะไปหมด
จริงๆอาจจะไม่ได้เป็นคนหวานเลยแบบหวานแค่แบบการแต่งตัว เดี๋ยวลองชิม นี่คือ choc chip อันนี้คืออะไร
ช็อกชิป
choc chip แล้วคนดูเกลียดเราแล้วตอนนั้น อืม คล้ายๆสองอันที่แล้วแต่ว่าเราคิดว่าอันเมื่อกี้ในคุกกี้น่าจะเป็นโอริโอเพราะว่าอันเนี้ยในคุกกี้เป็นช็อกโกแลตมันรู้สึกมันนุ่มแล้วมันแบบจุยซี่ของความแบบช็อกโกแลตอะมันเป็น dark choc เลยนะ มันไม่ใช่ช็อกโกแลตแบบช็อกโกแลต ไม่มีความ
ช็อกโกแลต milk อะไรเงี้ยไม่ใช่แต่เป็นช็อกโกแลตมีความเข้มข้น
อืม ใช่อร่อยแต่ว่าถ้าชอบสุดก็คือ
นึกชื่ออยู่
ซีสาว
ซีซอ แต่ทุกอันเขาเคลือบเคลือบทองหมดเลยนะ ใช่ปะ
อืมจริง
อ๋อโอริโอไม่ได้เคลือบทอง
เหรอ
อืม
อันนี้ก็มีทอง สรุปก็คืออร่อย แต่แล้วแต่คนชอบ
ทองจากไหนนะ
อะไรนะ
ทองมาจากไหน
ดอกไม้
ไม่ทองจาก โฮเซงฮง
อ๋อทองเส้นหง หัวเส้นเหงแบบร้านทองมันก็หัวเส้นเหงบอก ใครใครมีความรู้นี้ช่วยมาเขียนบอกหน่อยนะคะ
คะแนนดีกว่าว่าอะไรเท่าไหร่อะไรยังไง
ไอติมหมอ สองอันให้ไม่เท่ากันอะ
เหรอ
แบบนมฮอกไกโดอะมีความแบบ ว่าไงเดีย
ที่ว่ามันเข้ากันกว่าเข้าใจไหมมันเข้ากับไอติมมากกว่าคือโยเกิร์ตอะโยเกิร์ตมันเหมือนเป็นโยเกิร์ตนมแล้วมันก็เลยเหมือนแบบ
นม อืมอืมอืม
รสมันไม่ค่อยนัวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ถ้าคนชอบโยเกิร์ตอาจจะชอบ
ว่าพิมพ์ต้องเป็นคาดรักโคนแน่นอนโคนอร่อย
โคนอร่อยมากโคนคือแบบไม่หนาเกินไปไม่บางเกินไปเป็นกำลังดีแล้วพอโดนน้ำของไอติมอ่ะ คือมันแบบ
มันก็จะนุ่มพอดี
บอกไม่ถูกอ่ะส่วนตัวน้ำคือพิมพ์สั่งเป็นสตรอเบอรี่
ทุกคนดูนะคะคนเนี้ยเขากำลังจะบูลลี่สาวก
มิลค์
mint choc นะคะเราอย่ายอม
ไม่จริง พิมไม่เคยบูลลี่สรุปทัวร์ลง
เธอบอกว่าอะไรเหมือนอะไร
ไม่มันแบบมันแบบมันเย็นวาบไงเหมือนเวลาเราแปรงฟันไง
แหม เลี่ยงเลยนะเลี่ยงเลยนะ
เหมือนเวลาเราแปรงฟันแบบ ยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ยที่มันเข้าไปแล้วมันเย็นวาบ
เออ เนี่ยพิมพ์เขาบูลลี่ว่า mint choc เหมือนยาสีฟัน
ไม่จริง
จริงชอบของพิมพ์มากกว่า
จริงเหรอ
จริงชอบสตรอเบอรี่
หวานยี่ห้า
โยเกิร์ตมากกว่า มันเหมือนแบบ
อืมสตรอเบอรี่มิลค์ใช่ไหม
มัน มันไม่แหลมอ่ะ
อืมอืมอืมมันนัวนัวส่วนคุกกี้นะคะก็อย่างที่บอกว่าพิมอะชอบตัว
อืม sea salt caramel จาก แล้วมีทองจากหัวเส้นหง
เออ
แก้ให้ด้วย
หัวไส้เค็ง
เออ อ่ะเดี๋ยวมีกิจกรรมให้พิมพ์ทำอีกอย่างหนึ่งตอนที่รอน้องพิมพ์มาจาก บี ที เอส นะคะ
เอ้ย
แล้วก็ยืนคุยกับ ฝรั่งอยู่นะคะ ก็เลยพี่เองก็เลยได้
ได้ไหนไหนอ๋อได้สิ่งนี้มา
อืมเอามา decorate เป๋า เป็น art toy นะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่มาจะเป็นคนแกะให้พี่เฮงเอง
เอาตัว secret นะ ถ้าไม่ได้ตัว secret ซื้อให้ใหม่นะ
ทำไมไม่บอกคนซื้อวะว่าให้ซื้อตัว secret มา ทำไมหน้าเราเหมือนเพชรฆาตเลยเวลาแกะ
เออถ้าไม่ได้ secret พิมพ์จะซื้อให้ใหม่
ได้
เฮ้ยรอเล่นพูดไปเรื่อยเดี๋ยวลงไปชั้นล่างเลยนะคะ
สรุปได้ secret วะเอ้
เอ้ย
ย คนอะไรวะพี่เฮง
อะไรอ่ะ
มียังอันเนี้ย
ไม่เคยมีเลย
เอ้ย ไม่พอใจเหรอ
น้องจะดีดตัวออกตลอด
แล้วอันไหนคือตัวลับอ่ะ เฮ้ยมันมีหลายอันมากเลยมันกล่องละเท่าไหร่อ่ะพี่เฮง
สองร้อยกว่าบาท
น่ารักอ่ะ
ก็คือ
น่าเล่นอ่ะ
มันจะเป็นจี้
ต้องแกะออกมาเลยเหรอ
เออ
เป็นจี้เอาไปห้อยกระเป๋าเนี่ยเหรอ
จริงๆมันห้อยแบบเหมือนน่าจะห้อยข้อมือแต่ว่าไม่ได้น่าจะได้เอาไปห้อยข้อมืออะไร นี่เราก็จะเอามาห้อยแบบนี้ใช่ใช่ไหม
เดี๋ยวสิคะ นี่
น่ารักอ่ะ
ไม่น่ารักว่ะค่ะก็สำหรับใครนะคะที่จะมาที่ Care Bear Cafe นะ ก็อยู่ที่ Central World ชั้นหกนะคะ อยู่ข้างๆกับ Toys R Us เลย อืมแล้วก็ ที่สำคัญคือที่เนี่ยมีตุ๊กตา Care Bear ด้วยนะทุกคนไม่ได้มีแค่ขนม มีตุ๊กตา มีพวงกุญแจ มีที่แบบ decorate มือถือ iPad อะไรเงี้ย มีหลายอย่างมากคือแบบลองมาดูได้นะคะ คือแบบว่า รู้สึกว่ามันน่ารักอะ
คือ
เออ
ถามว่ารสชาติแบบเลิศเลอไหมเราว่าอยู่ใน average ที่โอเค เหมาะสมกับราคาแต่ว่าค่วามน่ารักเอาไปเลย
อืม ใช เอาไปเลยเต็มร้าน
เออทุกร้าน
ที่ชอบที่สุดคืออะไรวะ Care Bear ยักษ์ที่อยู่ตรงหน้าหน้าร้านอะที่แบบเนี้ย
น่ารักน่ารักมาก
อย่าลืมมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ หรือว่าอยากให้พิมทำอะไรก็บอกได้นะแล้ววันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย